สบายดีสวัสดีค่ะ b p ซ c ตุลย์ทานเมนี่มาพอมาพอกับออนเช่นเก่าเช่นเคยแล้วค่ะเมนี่นะทุกคนเป็นวันอาทิตย์นอออนกะขอเนาะขอให้ยพวกรต้องไปตลาดเมนีอ้อ่ะขอให้แฟนเนาะว่ะต้องไปตลาดออนจะไปเองกับน้องชายนั่นเองแดะสุดถ่ายนอออนกะไดมาเรียบร้อยแล้วจ้าเนาะพันบอกว่าให้คินมาร้านอออนเห็นมาร้าออนกันเลยสื้อมาที่จริงอะ่ะประมาณเปิดประตูไว้เน่ย จริงอะ่ะประมาณสิบสามสิบสี่ลูกเนาะเขาขายหรือสิบบาทมะพร้พาวมะพร้าวน้ำหอมเผาเนาะอ่าเขาขาย ลอยหนึ่งเขาว่าเอาไปเลยโหลดลาแ้อ่อนแบบว่ากินบไวดอกเอือยเอาแขกชงน่วยกับพ่อเนี่ยเยียดสิบาททุกคนค่ะแล้วก็น,นี่น้อมเสนอมื้อนี้ขอนำเสนออ่าสินค้าอยู่ประเทศไทยรองอาหารการกินแหลกพักเนาะอ,อยู่ประเทศไทยว่าอีย่างแม่ที่ถืออีย่างแม่ที่แพกงมื้อนี้มาอาปเดตกันนี่ทุกคนค่ะอันนี้คือเป็นต้นหอมคะโหโหยย่ะโอ้โหใหญ่กว่าแค่ออดอีกนะอันนี้คือกำลังสิบบาทเลยจ้านี่เนาะแต่ว่าเข้ามาขายเดี๋ยประมาณนี้ สิบบาทน้องก็ามาขายเขาอาจจะได้ก็ะไ้สิบบาทอยู่ในประมาณนี้เลยอ,อ่ะหอมอ่าเดี๋ยวท้ามน้องๆก่อนว่าวันทกินขันสมบรได้สิขันสมให้กินบอกว่ากินแต่หอมนี่คือซิกินบิดแน่นอนคิดว่านะ <c oughs> นะสิบบาท แล้วก็อันนี้ได้ไกลไกลมาเนาะอันนี้คือสี่สิบบาทได้ไกลไก่มาได้ล้วกระตับไ้วก็กึนเนาะไล้กาหัวใจมันาะว mm hmm. เขาว่ากินตับลายลายเขาก็ลเลยได้มาเนาะสี่สิบบาทแล้วก็ได้กระเทียมน้ำกระเทียมหยีสิบอันนี้นอ่าหอมแดงหยีซ mm ีฟ hmm. มือนี้น้ำเมนูน,น้ำเสนอเนาะแล้วก็ค่า 80บาท80บาทเนาะแลก็นี่ทุกคนคะคือเจอตลาดบอลตัวเองอยู่ยังมันคือแพงแข่งังมันเขาไปตลาดแล้วเนี่ย20บาทค่ะพี่เอี้ยี่ขา20บาทอันนี้คือเห็ดเข็มทองเนาะก็ขายได้จังไดอะ20บาทคือะแล้วก็อันนี้เอาอันนั้นตะไคร้เนาะ10บาทเอามา เกียยถุงไว้ <c oughs> แล้วก็อันนี้ค่ะเห็ดฟางยี่สิบบาทามาไว้แก้งแล้วก็มักแกงสิบบาท <c oughs> ราเรต้องห่วงนะเหลืองใจตลาดกี c คีซีคะเหลืองใจตลาดมีไว้ใจอ้อนใดเลย <c oughs> อันนี้เองอันนี้อันนี้กระดูกมูกรนะดูกงูเจ็ดอ่า60กสิบบาทมันอยากเอาลายค่ะนะเพราะว่า ขาเบื่อกันข้าบคอยกินกันแล้วก็ได้หน่อไม้จะเอามาเห็ดอยากกินแกงนะอยากกินสุกมันก็เลยจะเอามาเห็ดยี่สิบบาทเอามาเห็ดสุกมันอยากกินสุกแล้วก็ไก่ไก่นี่ไก่นะสี่สิบบาทแมนเลยอะเนาะแมนแมนแมนจะ้ะไก่ดีสี่สิบบาทอยากกินถอดนะถอดติไก่นะพี่สี่แบบ อยากร้ายหลอบแล้วบริจานนคกันเลยหลอบนี้ไปเองกันเลยได้ซื้อมานี่ทุกคนนำเสนออันนี้พักเนาะเมนูพักกระลำโล่อกระลำโลละสิบบาทเอามาขายอยู่นนหมานหัวอ่าหัวด้หน่อยในยี่สิบบาทแต่อันนี้สิบบาทได้ทุกคนแล้วก็ได้อันนี้ด้วยอ,อันนี้น่าจะเกิดโลนะเพราะว่าโซ่ยางเนี่ยระกาศขาว สองอย่างบักนักมันเนี่ยประมาณยี่สิบหกบาทจาาพีพีเอสซีค่ะประมาณยี่สิบหกบาทเนาะแในกระไดยัง,งอีกอืแต่มันมันนี้พอนําเสนอไม่นุ่งย<ๆ>ังไดไงพู้เดอ๋อได้ป้าเนาะนี่นี่ป้าเขาเอนไปยังปลาซิ้วแก้วปลาซิ้วแก้วห้าสิบบาทมุนไปแล้วเดนแมลงสิอ ปูปิ้งใส่ผักใส่แง่งใส่มะขามจังหน่อยูอย่ไนสมๆใบเขาเหนียวห่อนๆเนานะทุกคนแล้วก็อันนี้เศษเนื้อเราจะซื้อมาอมอเจ็ดสิดบบาทผมว่นชิว่าไม่มีอันนั้นยาอื่นได้แต่จะมีเนื้อน้องมีเนื้อมีอยางนําพอเห็นน้องกับแซนมากึ้นมากินเนื้อก็เลยเอามาอมอ,อ,อเห็ดเห็ดอมอไม่กินก็คือกินได้เบิ้นเมม่ออะไรทุกคนเลยแล้วก็ได้ปลาดุกเนาะปลาดุกกับปลานิ่น เนี่ยทั้งเบิดเนี่ยเก่าสิบบาทจ้าทุกคนค่ะป้านิ่นกะโลแล้วหกสิบเนาะปลาดุกกะโลแล้วหกสิบแต่ว่าแต่ละยางบ่ได้ถึงโลประมาณนี้จ้านี่แหละเนาะทุกคนเนาะกันกันไปตลาดมามันมวนบ่มวนนี่แหละจ้าทุกคนจ้าเนาะที่อ่อนได้ไปยางตลาดทั้งเบิดทั้งม้วนกาประมาณนี้เนาะ แต่บทั้งวันก็ประมาณนี้แหละ <Okay. S 1> โอ้เนี่ยใน,นปีตปุ๊บนาสว่างขึ้นปรับเลยเพราะว่าแสงมันบดเขาทางนี้ของยานี่เริ่ม <Okay. S 1> อ่าูตอนนี้อากาศดีอะดิย้หยยาเห็นข้างนอกอะลิทุกคนอากาศดีดีแต่ตอนนี้บูฮูเชียนยังกินเบปะดุกกะมีคือบ่ไปกินปอะดุกถอนมือขื่นอะดุกเป็นพริกเป็นบะ นีแล้วน้องทุกคนการไปใจตลาดยาซูไฮเบาคืออ้อนกระตังงบไดใประมาณเกาลอยนี่แล้วทุกคนเนาะเกาลอยแต่ว่าก็ย่งบราณสือเบิร์ดเกาลอยเพราะว่าเดี๋ยวไว้สื่อเขาซานน้าอีกแล้วก็เพื่อหานื่อน,นี้เบิร์ดเพื่อไม่ยิ่งไม่ย่อยเบิร์ดธนากะเอาไว้ใส่ใจทางพวกนี้ถามว่าซื้อเกินบอก็ซื้อเกินเพราะว่าส่วนอ่าส่วนนี้อ้อนเฮดโอนะทุกคนอ้อนเฮดโอเนาะก็กินเขาเมื่อละสี่ มือละสี่ขั้งสามคนต้นเ้าต้นเทียงแหลกกะต้นหาโมงเนาะต้นหาหมอยกินบบร้บันไดนะะนเนาะแหลกกะต้นเลิกโอ้อีกเนาะก,กับผู้ดีมือหนึ่งกินสี่ขั้งนะทุกคน <laughs> ก็เลยมีบางทีว่าสื่อเล็กๆหน่อยสื่อกินอยังประมาณนี้เพราะว่าบางทีกบเบื่อกับเขาที่ตัวเองเห็นเนาะก็เลยได้สื่อกินแน่เนาะแต่ว่าที่อน,นันที่วาได้ที่ว่าได้ไปนี่กะเพื่อว่า ไปซื้อหางเสือเนี้ะทุกคนซื้อมาไหวกินซื้อข้องซดมาไหวแช่ตุเย็นดีแต่ว่ามีตุเย็นเนาะแ้วก็เขากะด้รถค่าใช้จ่ายไปแนนอกจาจักว่าเฮาแบบเบื่ออาหารเนาะเข้าอยากเอออยากกินก๋วยเตี๋ยวปอกปอกโก่อนจะเขาโอ้อยังประมาณนี้เฮ้าค่อยว่ากันทีนั่นเองเนาะเดี๋ยวแต่ผูได้ซื้อกินน่ะนะลูกชิ้นเนีหยก็มีเนาะหมูก็ทำมาย่างอยู่ในตุเตต้เย็ยนก็นย่างอยู่เนาะแล้วกะรอบที่แล้วอ่อนกะเฮ็ดสมหมูกะ มื่อนี้อ่ะแฟนกับหนอ้องกันยังพากกันกินสมูอยู่อ้อนอะนะเ่ากินแล้วกินเห็ดเธอหนึ่งสองเถือกอ่ะเบื่อแล้วเนาะเพราะว่าเห็ดเองกันนะเห็ดแบบบริโอหน่อยเนาะเห็ดหอยใหญ่ๆอ่ะมันก็เลยแบบเบื่อมนี่ว่าสีลองแกงเห็ดกินเมองเนาะแยงเห็ดแต่พักอีตูที่ตัวเองปลูกในนานาห้องนี่แหละ อาศัยฝนได้คุ้มือน,นีงคะอาศัยฝนกับสิ่ดน้ํามมาแน่จักน้อยเนี่ยแหละทุกคนทีแล้วเนาะชีวิตของพงเฮาที่แด้ง,งานเล่าที่มาเห็นงานอยู่ทางฟังไทยเนาะกะจะมีการไปใจต,ตลาดตีแต่ว่าเนี่ยอยู่ไก่ตลาดซดที่ว่าราคามันบว้แพงถึงขนาดว่าขนาดนั้นเนาะแต่ช่วงนี้มังน,นาวแพงอะไรเ้อทุกคนมังน,นาวแพงแห้งแห้งอ่อนเห็นแล้ว แต่ก่อนนั้นลูกระบาทลูงง่ายลูกระบาดลูแล้วสองบาทแต่ก่อนลูแลสามบาทเดีด๋ยวนี้ลูกละประมาณสามบาทได้น้อยสี่ห้าบาทเนาะงน้อยบ่ค่อยได้มีหนามอาจจาะเขาอาจจะไก่อาจาาะจะเขาละไก่จะเขาแล้วดูคนนะเนาะมังนาวมันก็นเลยเริ่มแพงขึ้นเรื่อยๆเพอาใจพราขาไม่ขพอดีเราเนาะแต่ว่าพริกส่วนน,ลลน,น,น่ะถืออรีเ้ยทุกคนพริกส่วนเนายไงหงายหงายห้ง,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 ง เพราะว่าคนในโรงงานเขาไปก่อนเนาะเขาบอกว่าเนี่ยฮ่อนละเส้าหาบาดไล่เอลี่เขาอ่อนละเชื่อเลยจนอ่อนนำ้ำเบสือดอกยานกินโบเบิร์ดอยานกินโบเบิร์ดนะทุกคนนะก็เลยได้ได้เท่าที่เห็นมานี่แลยเนาะได้พักได้เอ่อได้กะเพราวไว่เห็ดยิ้มเนาะแล้วก็ได้อันน,ออออนี้ไอ้นังอ๋อนี่น้ำตาลปี๊บน้ำตาลปี๊บมาแบบมากินมูลกัน เอาไว้ซื้อหัน่นเอาไว้เห็ดตําหั่นตํานี้กินนะโอเคนอกจากทุกคนนอกากะิบแบบนี้แล้วนอหัวเข่ากับบ้างหางอาจจะเห็ดคลิปอันนี้แน่บ้างหางอาจจะเห็ดคลิปไปตลาดเน่แต่ว่าต้อนอยู่ตลาดนอนบริษัทไทยเด้อจานเนื่งจากว่าคนมนไลายเนาะหรือขยานคนอื่นมาชนเท่านําระวัดให้เม็่ระวังนําขยักให้เบิรงพอ่น้องแจ่บ้างหางกับ เมื่อบว่างที่จะจับมานะค่อยระวังกระเป๋านํ่ค่อยระวังตัวเองนําค่อยระวังคนอื่นนั่งอย่ามาชนค่อยระวังรถเข็นนําทุกคนมันร้ายแง่กันเพราะว่าเคยถือกระเป๋าหายอยู่ตลาดที่ตัวเองไปเนาะเสียงเงินทั้งพันหามันก็นเลยแบบเป็นแบบอันนั้นเลยก็เลยเศร้าเลยเนาะทุกคนบุคคลได้ระแ,แบดระวังตัวเองมากขึ้นโอเคจ้านอกคลิปนี้อ้อนกระตองขอตัวลาไปเพียงเท่านี้เดอ้อจ้ะ ก็ขอพูดพีพีเอซทุกท่ทานที่รับชมรับฟังและเป็นกําลังใจหายเด้อจากพีพีเอไปตลาดสื่อของคืออ่อนบออหรือว่าไปอยู่แถวได้ละค่ะเปิดทอได้นอกกาอย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย